สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ต้องบอกว่าอยู่ๆนี่ส้มเลินเลยนะ
ครับ ครับ
ได้ออกช่อง7สีเลย
ครับผม
ก็ถือว่าครั้งแรกไหมช่อง7
ครั้งแรกครับ
เพราะว่าเรานี่ปกติเราต่อยในศึกในสายของทางช่อง3 แล้วก็สายของเชฟบุญธรรม
ใช่ครับ ครับผม
เจอกับมหามงคลมูฟออนเชียงใหม่
ครับ
ไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยครับไม่เคย
ยังไงบ้างเจอกับมหามงคลนี่เขาเป็นมวยสไตล์ไหนพอศึกษาเขาไหม
ก็เดี๋ยวคอยไปศึกษาครับ แต่ยังไม่ได้ศึกษาเลยครับ
เพราะว่ามันทางมวยมันอยู่คนละศึกกันนะ
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าไฟต์ล่าสุดของเราต่อยเมื่อไหร่
ต้องไปดู ต่อยเดือนเมื่อกี้ครับ เดือน2 เดือนได้กำลังจะ2 เดือนครับ
วันนั้นชนะน็อก
ใช่ครับ
ที่ช่อง3
ใช่ครับ
วันนั้นโชว์สวยไปเลย ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในช่อง7สีเลยชกเป็นคู่รองด้วย
ใช่ครับ ครับผม
ยังไงบ้างมีความตื่นเต้นอะไรบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะครับ เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กด้วยครับ ว่าอยากไปชกช่อง7ไฟท์ครับ
เขาถือว่าไฟต์นี้นี่ต้องบอกว่าอยู่ๆก็ได้ชกเลย
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ ครับผม
ก็ถือว่าเวลาฟิตซ้อมก็ซ้อมรอรายการอยู่แล้วแหละ
ครับ ที่จริงก็จะชกวันที่24ที่ผ่านมาครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
คู่ชกถอนครับ
ก็ถือว่าได้ชกอยู่ดีนำหนักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครั้บ 133ครับ
มีปัญหาไหม
ไม่มีครับ ไม่มีเลย
ไม่มีปัญหานะ ฟิตซ้อมที่ศิษย์เชฟบุญธรรม
ใช่ครับ
คู่บ้างคู่ซ้อมมีใครบ้าง
ก็หนึ่งอุบลแล้วก็พันพยัคฆ์ครับ
ก็ช่วยกันปั้ม
ใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากไปครับ เชฟบุญธรรมแล้วก็ฤทธิเดชแล้วก็ ทุกท่านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
อายุอานามเท่าไหร่แล้วครับ
24 ปีครับ
24 ปีเป็นชาวจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
64 65ครับ
ไฟนี้มั่นใจเต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
ถือว่าความฝันของเราเลยช่อง 7สีสักครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้มาแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลย
<laughs> ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวดูเนื้อตัวแป๊บนึง นี่ครับเนื้อตัวก็โอเคครับไฟล่าสุดก็โชว์สวยที่ช่อง3ครับวันนี้ต้องบอกข้ามศึกข้ามสายเลย
ครับ
มาเจอทางของมหามงคลโอเคครับขอบคุณครับ
ผมครับ